เป็นรุ่นพิเศษหายากอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวภายในเบาะสีพาลินแบบนี้นะครับ ซึ่งมีเฉพาะรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับ ที่ได้ออปชันนี้นะครับ คันนี้คือเจ้า Ford Everest โฉม Next Gen นะครับ รหัสรุ่นคือ สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับ เป็นตัว โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ว่าง่ายคือตัวท็อปสุดนะครับ ป้ายแดงล้านแปดกว่าๆนะหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะครับ วันนี้หายไปแล้วเนี่ยหลายแสนบาทด้วยนะครับ แถมชุดแต่งนะครับ เบิกใหม่ให้ทั้งคันด้วยนะครับ สเกิร์ตนะครับรอบคันของค่าย Victor แท้นะครับ พร้อมโลโก้ Victor นะครับ เพิ่มความหล่อเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ ล้อแม็กก็เช่นกันนะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะ เป็นลาย หกก้านลายเวนะครับ แล้วก็หลังคาลืมพูดเลย ผมทำเป็นสีดำเงามาให้นะครับ สเกิร์ต Victor ขนาดใหญ่นะครับ พร้อมสี two-tone จอกลางนะครับ ขนาดใหญ่ระบบ โฟร์ wheel drive นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือระบบ โฟร์ wheel drive รุ่นใหม่เนี่ยเขาขับเคลื่อน สอง ล้อได้แล้วนะ รวมถึงซันรูฟโอ้โหฟังแค่นี้ไม่พูดไม่ได้นะครับซันรูฟขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตัวหลังคาแก้วที่ให้ความโปร่งมีความโล่งมีความสบายนะครับ กับเลขไมล์เท่าไหร่นะคันนี้ ไม่เยอะนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับ ศูนย์ของตัว Ford เนี่ยเขารับประกันเครื่องยนต์นะครับให้ถึง ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลยาวๆไปเลยจ้านะครับ เหลือ หนึ่งแสน กิโลอ่ะดีป่ะ กับค่าตัวน้องวันนี้ครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไปไปไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วเพราะว่าทำให้หมดแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน